รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ขอต้อนรับเข้าสู่ครัวคุณโฟน ตื้อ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 นะครับผมเนี่ยเมนูของเราในวันนี้นะครับผมเนี่ยเป็น อี พี พิเศษ อี พี เดียว อี พี สุดท้ายไม่ทำอีกแล้วนะครับผม นะครับเนี่ยโอ้ยดูสิครับลูกค้าอยู่อยู่ข้างหน้าบาร์เลยนะครับสามหน่อค้าครบรสมากเลยนะครับผม ดูเหมือนลูกค้าแต่ละคนนี่อยากจะสั่งมากเลยใช่ไหมครับ ได้ เพื่อเป็นการรอช้านะผมผมจะเริ่มจบเมนูแล้วนะครับผม
ขอคั่นรายการสักครู่ด้วย รายการแผนการเรียนรักวิสุทธิกษัตรี
เฮ้ย ขอสัมภาษณ์หน่อยครับคุณคุณทั้งสี่คนเนี่ยดูกับผมเลยอย่าเพิ่งโทรสัมภาษณ์เลยเฮ้ยนายคนเนี้ยขอสัมภาษณ์หน่อยดิ คือ แผนการเรียนของนายอ่ะมันคืออะไรอ่ะ
อังกฤษจีนครับ
อ๋อแล้วจุดเด่นของแผนการเรียนของนายมันคืออะไรอ่ะ
การเรียนรู้วัฒนธรรม การเชิดสิงโต การเชิดมังกรครับ
โอ้ยนายเรียนจีนใช่ไหม
ใช่ครับ
ยกตัวอย่างภาษาจีนสักประโยคนึงหน่อยสิ
ประโยคนะครับ
ใช่ใช่ใช่
冰淇淋我很喜欢冰淇淋电视我的心有冰淇淋
แปลว่าอะไรอ่ะนาย
ว่าไอติมครับ ไอติมทุกเช้า ไอติม
โอ้ว้าว
เนี่ยครับ สามารถสนใจไปจริงเลยตองไว้คนนี้ดีกว่า
เออแผนการเรียนของนายนี่คืออะไรเหรอ
อังกฤษญี่ปุ่น
อุ้ยจุดเด่นของแผนการเรียนของนายนี่คืออะไรอ่ะ
เออวัฒนธรรมญี่ปุ่น
โอ้ยน่าสนใจจังเลยอ่ะขอประโยคประโยคแบบสักประโยคนึงของภาษาญี่ปุ่นหน่อย
ฮาจิเมะมาชิเตะ
แปลว่าอะไรอะเนี่ยโอ้ไม่รู้เลยอ่ะ
ยินดีที่รู้จัก
โอ้ย โอ้ย
โคตรเจ๋งเลย